สวัสดีครับ วันนี้ฟ่างคุงมาร้องเพลงวันแม่นะครับ เนื่องจากวันที่ 12 นี้ ใกล้ถึงวันแม่แล้วนะครับ อีกไม่กี่วันคือวันอังคารนี้ อาจจะไม่เพราะเท่าไหร่ติติงได้นะครับ ฟ่างคุงจะเริ่มร้องแล้วนะครับ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเป แม่เราเฝ้าโอละเฮ กล่อมลูกน้อยนอนเปไม่หาดหันเฮไปจนไกล แต่เล็กยันโตโอแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดแต่รักลูกปากดวงใจ เติบโตโอเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ให้ลูกดื่มกิน แต่เมื่อนั้นเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อนั้นเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ยขอบคุณครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ